ชาวหนองสโหนจังหวัดพิจิตรนะคะได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่นับร้อยปีงานบุญประเพณีพิธียกธงเลิกสงกรานต์ค่ะ ที่วัดหนองสโหนตำบลหนองสโหนอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนายพิษณุเสนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมกิจกรรมงานบุญพิธียกธงเลิกสงกรานต์โดยในปีนี้ชาวหนองสโหนได้ร้อยดวงใจร่วมปักธงเป็นเลข9ไทยเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ประเพณีการละเล่นสงกรานต์ของประชาชนตำบลหนองสโหนได้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม โดยประชาชนในแต่ละหมู่บ้านทั้ง 19 หมู่บ้านก็ได้พร้อมใจกันถักทอเย็บผ้าเป็นลวดลายดอกไม้สวยงามและให้มีความยาวมากที่สุดก่อนที่จะนำมาติดไว้กับเสาไม้ไผ่ที่สามารถแสดงให้เห็นเป็นสัญลักษณ์คล้ายธงจากนั้นก็จะนำธงแต่ละหมู่บ้านมาเย็บติดกันให้มีความยาวมากที่สุดก่อนที่จะมีขบวนแห่ธงพร้อมกับร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานเดินออกจากหมู่บ้านมายังวัดหนองสโหนซึ่งเป็นศูนย์กลางของประชาชนชาวตำบลหนองสโหนและยังเป็นสถานที่จัดงานบุญประเพณียกธงเลิกกิจกรรมสงกรานต์เมื่อขบวนธงเดินทางมาถึงวัดก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาทอดผ้าป่าและนำธงที่ประชาชนพร้อมใจกันทอหรือเย็บนำมาประกอบพิธีชักธงขึ้นสู่เสาและถือว่าเป็นการประกาศให้ประชาชนชาวตำบลหนองสโหนทราบโดยทั่วกันว่ากิจกรรมงานประเพณีการละเล่นในช่วงสงกรานต์ของชาวหนองสโหนได้สิ้นสุดลงแล้ว สำหรับงานบุญประเพณียกธงเลิกกิจกรรมสงกรานต์ประชาชนชาวตำบลหนองสโหนนะคะได้ถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำทุกปีติดต่อกันมานานเกือบ100 ปีแล้วค่ะ